ก็ตอนนี้ ตรงหน้าบ้านนะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าของเยอะนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ ก็เลยต้องเก็บเข้ามาไว้ ตรงนี้นะครับ ตรงหลังคาโรงรถนะฮะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงต่อเติมบ้านนะครับ ก็ เอามาเก็บของอยู่ด้านในนะครับ นี่ ไม้หินอ่อนก็ใช้เป็นพื้นที่เก็บของไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่องดูด้านบนกันนะครับ อย่าพลาดนะฮะ นี่นะฮะ
คือเรียกกิน
ขอบ บานเลื่อนนะครับ ต่อขอบนอกนะครับ นะฮะนี่นะฮะ โอ้โห โอ้ตอนนี้ยังไม่มีบันไดขึ้นนะฮะต้องได้ปีนขึ้นนะ ต้องได้ปีนขึ้นแบบนี้นะ เนี่ยตอนนี้ใช้บันไดชั่วคราวนะน้องนิวก็กำลังจะลงบันไดนะฮะเนี่ยวิธีการลงนะฮะตูดลงนะฮะ
หมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดูหน่อยหมุน3 4หมุนหมุนหมุน
ทำอะไรกันเนี่ยนี่
หมุน
นะฮะหมุนๆนะฮะ
หมุนโชว์ชุด
นี่นะฮะมาดูนี้ก่อน FC อยากดูระแนงใช่ไหมนี่นะ ระแนงบ้านนะฮะ
เฮ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
แล้ววิ่งโหลงได้
นี่
วิ่งโหลงได้
ด
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ูระแนงบ้านนะครับ
บ้านนี้
ดูระแนงบ้าน
ระวังนะเดินอ่ะระวังไอ้เดินไป เด็กเออเจ็บเท้าเด้อ
นี่พ่อก็นั่งเล่น ดูงานนะครับพ่อเนาะ สวยเลยนะครับบ้าน แล้วเหลือแต่เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ
วันนี้ใส่หรือยังคะตุ้มหู
ใส่แล้ว ฮัลโหล ของดาวอ่ะ
ก็แล้วก็ต่อหลอดไฟนะครับหลอดไฟ ไว้ตรง ส่วนบนนะครับหนึ่งหลอดนะหลอดยาวนะครับ
เออ
แสดงว่าช่วงนี้สีมาหาทุกวันเลยใช่ไหม
สี่แล้วข้าวดีอันนี้ เดี๋ยวเทสจะซื้อ
หรือว่าแล้วแต่วัน
นี่นะครับ
เนี่ย
แม่สวัสดีครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ช่างเบิ้มเพิ่นทำตัวหลบนะฮะ นี่
ลงมาแล้ว
หลบยังไม่เสร็จนะครับ
เท้าลงมา
อ๋อ เฝ้าลงมา ทำตัวหลบหลังคานะครับ นี่นะฮะ ที่
นี่
เอานี่
อันนี้ก็ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว ฝั่งไอทางไปบ้านพี่เบิ้มนะฮะช่างเบิ้มนะฮะปิดแล้วนะครับ
ไม่มีอะไรหนีไปเลยวันนี้
เนาะ
อะไรมีไปไม่มีนะเดียวทางเดียว
ต้น คือบ่จงไว้ครับ
มันไม่เหลือเลย
โอ้ไม่ทันแล้ว
<laughs> โอ้
เล่นแม่จูบรถ
มัน เลยไม่มีทางลัดไปอันบ้านพี่เบิ้มเลยนะครับ
ไม่ได้มีเลยก็อัดแล้ว
อ๋อ
อ้าวพี่เลย
เดี๋ยว
ดูพี่สายบุญทำอะไรนะดู
แล้ว เอาเลยเอาเว้นนะพ่อ
สิคัดยังอ้ายบาดนี้
เอาเลยเอาเลยเอานี่
อ๋อจะคัดอันนี้บ่
ใช่
มือนี่
อ๋อ
มือเอานี่เหรอ
คัดออกอยู่ว่ามันเก่าล่ะ
อ๋อผู้ดี
<laughs>
อยากลองยังลองเพิ่งจะมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ก็อยากลอง
อยากลองดูนะครับ มันสิโดนหัวตะปูนี่ละอ้าย
ยังไม่อย่างนั้น
ว่า
ต้องให้ตะปูหัวตะปูลงก่อน
อ๋อ
มันดังไหม
เออ
เดี๋ยวมันดังนะ
เดี๋ยวมันดังอ่ะเดี๋ยวปิดเสียงก่อน
ขึ้นลงแรก
ครับ
ใช้ renovate ตัวนี้
จะรีโนเวทไม้เก่านะครับ
Renovate
โนเวทแป้นเก่า
แปลนเก่า
renovate แปลนเก่าให้เป็นแปลนใหม่
น้องเอกแบบนี้เป็นทำอย่างนี้เป็น
เพราะว่าช่างว่าบอก สาวซื้อหญิงเคี้ยวแล้วนะผม
<laughs>
บ่มซะบ่มสาวซื้อคือจีนี่คือยุคแป๊บเดียวมันก็แล้วล่ะ
เออ
กินแป๊บเดียวกบเราอะไร เอาไปวัดไปไหม เดี๋ยววัดไปไหม
นี่นะฮะก็
เบิ่มสีสาวหรือว่าเอาสีหัวเจียว
จะทำชิ้น
มันก็ขัดออกอยู่
เฮ็ดจังไดไปไหน
ผมโอ้ยไป
เนาะแต่ว่า
ฮะ
มันใช้เวลานะครับเนาะคัดนี่นะครับแป้นเก่านะครับ
ปาดอันนี้แล้ว
กับหินขัด
ป้าในนั้นแหละแล้วก็มีเป็นเบอร์
นะครับ
แป้นไม่ได้สาวกบ
อันนี้มัน ป้าเข้ามันที่โดน่า
เออ
มันเลยไปเกลี้ยง
เงียบไปทางนี้เป็น
มันเลยไม่เกลี้ยงนะครับ
ถ้าสาวกบคือทางในมันก็เกลี้ยงหมด
ตัดได้นี่ไหม
แม่นนะครับ
ตัดได้นี่ไหมสาวผมไหม
อันนี้มันมาได้สาวกบ
อันนี้ก็ยากมันเลย
ไม่ได้สาวกบ
นี่ก็ยากมันไปยากมายาก
อ๋ออ่ะตอนแรกนายช่างเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ตัดกระเบื้องนะครับเพิ่นว่าสิวางทาบ <laughs> เปลี่ยนใจบ่ครับ <laughs> วันก่อนบอกว่าจะไม่ตัด
เรื่อยเลย
หรือว่าวางลงไปเลย
เป็นสีนี้เหรอเนี่ย
วางเลย
อ๋อ
มันเป็นสีนี้เหรอเนี่ย นี่เจียนน้อยเดียวได้เนี่ย
เอาตัวใหญ่เนาะ เอารถใหญ่วะ
นี่นะฮะ
ได้เบอร์เอาไว้สิเลยจ้ะ
ก็
จะยิงตรงนี้น่ะ
ทำ
เอาเลย
ครัวนะครับ
เป็น
แล้วอันนี้ก็ได้
มีเป็น
ฮะใหญ่น้อย
มันเป็นหัวนอกจากเอากับ
เป็นโหเป็นเพิ่ม
เอาไปเจาะ
สีคุณมากินมะพร้าวแล้วไหมสีคุณ
ยิงไร
อืม
แล้วจะมา
มีเอารถใหญ่ไหนเลือดสน้อยไหน
มากินน้ำใช้สีคุณ
เอารถน้อยมีทางโง่
อ๋อ ก็อันนี้เพิ่นต่อแป้นแบบนี้นะครับ เพิ่นจะปิดช่องโหว่นะครับของเตานะครับ
ห้อง ดำนี่ห้องดำนี่แหละ
แกก็มาเอาซ้อน
กล้องคุณดี
อ๋อ
มัน
เตาแก๊สก็อยู่ข้างล่างนะครับ
อะไร
หลุม
แป๊บเดียวไหมเก่า
เก็บของเชื่องของ เชื่องมันเก็บของไว้
ครับ
เบ้เบ้ใช่มีซีอยู่เบ้
นี่นะฮะก็สวยเลยนะฮะ
ไปมีตัว
จะ renovate พื้นตัวนี้ให้เป็นพื้นปากี้ให้พื้นเป็นพื้นเงา
นะ โอ้
ถ้า renovate ตัวนี้แล้วก็แล้วล่ะ
อันนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วป่ะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
โอ้โหแบบนี้นะครับ
ร้อย
อ่า
ยังแล้วแต่ยังไม่ได้ลบ
เหลือแค่ต่อท่อน้ำทิ้งนิดหน่อย ต่อขยับออกไปเนาะ
ต่อขยะ
เออให้มันพ้นจากตัวแป้นนะครับ
ตัวนี้ช่องขยะ
โอ
ตัว้นั้นช่องมัน อันเปิดปิด
ครับ
อันนี้ช่อง3อันนี้ช่อง7
เออ3579นะครับ โอ้โห นะฮะสุดยอดนะฮะ ป้า
นี่น็อตเหลืองอะไรอยู่บ่ยิง
มีฮอต
นี่หรอ
มีฮอตน็อต
โอ้โห
น็อตดำเลย
น็อตหรือ
น็อตดำ
น็อตเหลืองฮอตอยู่
น็อตเหลืองน็อตเหลืองน็อตเหลืองย้ำสองอัน
อืม
ได้ปะแก
โอ้งานฝีมือจริง ๆ นะครับ
มีโหดเนี่ย
เงียบเลย
โหดตรงนี้ย้ำลง ย้ำปูลงอ่ะ
อู้นั่นแล้ว
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
ต้องฝีมือช่างเบิ้มกับ
เออ
ต้อง
ฝีมือจริง ๆ ปานเดียวก็
ปาดก่อน
ปานเดียวก็ทำบ้านไอโครงการบ้านจัดสรรอะไรได้นี่นะครับ แค่เคาน์เตอร์นี่มันโอเวอร์มากเลย
เคาน์เตอร์
เออ
อีแม่เหรอเอาซิงค์ธรรมดาแล้วไม่เอานะ
เออ
พุ่นพุ่น
พุ่น
เอาซิงค์งามๆนะวะ
อ๋อ
ซิงค์คนจะได้หลุมเลิกทีแล้ววะอีแม่เอาซองหลุมว่ะไปล้างจานไม่ได้สบายว่ะ
แม่น
เอาบูเอาบูสีนี้อะไรได้
เออ
เออเขาเนาะอีแม่จะเราเลยว่ะ
เออ
พุ่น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 เหมือนเป็นแนวมึงละ
อีหลีอีหลีเลยพี่เวลาล้างนะมันไม่ได้พอได้อันหูนี่น้อยนี่นะ
แม่ดูไม่ได้พอ
หม้อใหญ่ๆนะเต็ม
โกนจะได้โกนที่ใหญ่กว่าโกนเดียว
แม่น
แน่นไป
จะได้สอง
พอดีบอกอะไรกัน
นะ
คัดหม้อน่ะมันละพิษคนละข้างนอก
ผมก็เริ่มอันหม้อเริ่มบ่พออันมองอ่ะผมได้ไปล้างข้างนอก อ่างมันบ่พอ <laughs> นะฮะ
ได้คัดหม้อดำออก
เออ
คือเนี่ยนี่เดี๋ยวเอา
นี่นะฮะดู
แซ่บเด้อจักไปตะลุเด้
คักนะฮะคักคักเลยนะฮะนี่นะฮะใครอยากได้อ่างแบบนี้ติดต่อได้ครับ
แค่ต้องสูบน้ำมันเพราะมันละลายหมดแล้ว
เอ๊ะไปทอด
ติดต่อเลยนะฮะนี่อยากได้แบบนี้สวยๆแบบนี้เห็นบ่ครับ
อลังการ
มันไม่ได้ธรรมดานะครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
ซุปไง
โอ้จอร์ดเลยละครับ อันนี้นะครับ ถ้าซาร่ากับจอร์ดเห็นเนี่ยว้าวเลยนะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะ